อ่าต่อครับเมื่อกี้ นะ กดผิดปุ่ม <laughs> กดผิดปุ่มนะครับโอเค อ่าด้านนี้ครับเป็นศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับขออนุญาตถอดรองเท้าสักนิดนึงนะเมื่อกี้ผมถอดขออภัยด้วยไม่ได้ถอดนะครับผมมาจากฝั่งนั้น อ่า โอเคครับ ถอดแล้วนะครับอาที่ได้เดินด้านนี้นะครับ ประตูทิศตะวันออกนะครับ ด้านบัณฑิตนะครับผมก็คือการเรียน นะครับสวยงามมากๆนะครับ โหเขียวเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอยู่แล้วหรือเปล่าครับเลยเป็นเลยสวยขนาดนี้ นะครับอันนี้ครับศาลหลักเมือง เป็นเออมันเสาหลักเมืองนะด้านนี้ อันนี้เป็นประตูทิศใต้ครับด้านการงาน หรือว่าเลื่อนขั้นอ่าด้านนั้นเป็นด้านเกี่ยวกับการเรียนด้านนี้ด้านเกี่ยวกับการงาน ด้านใต้อันนั้น ตะวันออกใช่ไหมครับ อันนี้ก็ตะวันตกโชคลาภ โอเค แล้วก็ด้านนี้ครับเป็น ด้าน ทิศเหนือครับเรื่องการสะเดาะเคราะห์ นะครับ โอเคเขาเปิดให้ทางเข้าทางด้านตะวันตกนะอ่าเข้าทางด้านตะวันตกไปเลยครับผม เออ นี่ครับขออนุญาตเข้ามาด้านในนะครับ <coughs> ครับ เป็น เสาหลักเมืองนะครับ ทางนี้แล้วกันนะครับ อ่ะทีนี้ออกมาด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็ โอ้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่เวลาของเราก็ คงจะมีไม่มากสักเท่าไหร่ นะครับยังไงก็ถ้าท่านใด ได้มา จังหวัดขอนแก่น นะครับมาเข้าเมืองขอนแก่น ก็ไม่ควรจะพลาดนะครับที่จะต้องมาสักการะ ศาลหลักเมือง นะครับขอนแก่นแห่งนี้นะครับผม คือไม่จำเป็นต้องเป็นคน จีนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือได้ทุกคนครับได้ทุกท่านเลย นะครับ จริงๆนะครับแวะมาได้หมด นะครับยังไงก็ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Toze Channel ด้วยละกัน นะครับ คืนนี้อาจจะ ของค่ำคืนแรกนี่อาจจะหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ แต่วันที่สองครับรับรองว่ายังมีสถานที่อื่นๆที่เรายังยังไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะรอคุณอยู่ในวันพรุ่งนี้แน่นอนแต่ช่วงนี้ปิดเบรกกันก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ ปิดเบรกครับ